สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทนายรัชพลเผยวิธีแจ้งความยังไงให้ตำรวจดำเนินคดี หลายครั้งเรื่องเงียบตลอด ทนายรัชพล ศิริสาคร ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า แจ้งความยังไงให้ตำรวจดำเนินคดี การแจ้งความหลายคนสงสัยว่าทำไมแจ้งความไปนานแล้วเรื่องเงียบ หรือเราควรแจ้งความยังไง เรามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการแจ้งความเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก หนึ่ง ควรดูก่อนว่าเรื่องของเราเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่ง ถ้าเป็นคดีแพ่งอาจทำได้แค่แจ้งความไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น เพราะตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีแพ่งได้ 2 การแจ้งความถ้าแจ้งว่าลงบันทึกประจำวัน ตำรวจจะลงบันทึกประจำวันให้เท่านั้น อาจใช้ได้ในคดีแพ่ง 3 ถ้าแจ้งว่าขอแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน ตำรวจจะรับแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐานเท่านั้น อาจใช้ได้ในคดีแพ่ง 4 ต้องการให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาลงโทษ ต้องแจ้งว่าขอให้ดำเนินคดี ซึ่งตำรวจเขาจะต้องไปหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ